เราได้ฟังรู้สึกฟังเพลงเศร้าแล้วคุณรู้สึกเศร้าฟังเพลงสนุกคุณรู้สึกสนุกนะครับหลายๆอย่างที่ครูบอกไปว่า เมื่อทุกครั้งที่จะก้าวขึ้นเวทีไปร้อง ทุกคนจะต้องมีเป้าหมาย คือข้อที่หนึ่งก็คือ need to express คุณอยากจะร้องเพลงนี้เพื่ออะไรพิสูจน์ตัวเองไหม af8 คนมักชมว่าเสียงดีแต่โชว์ไม่สนุกเพราะว่าคุณไม่สื่ออารมณ์คุณไม่มีเสน่ห์คุณไม่สามารถดึงดูดและสื่อสารผู้ชมได้เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนตั้งเป้าหมายว่าฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่า af8 ไม่ได้แค่ร้องดีอย่างเดียวก่อนขึ้นไปแสดงได้ไหม ได้ไหมได้นะโอเคมี need to express มีความต้องการที่ขึ้นไปโชว์เพื่อพิสูจน์ตัวเองเพื่อจะบอกให้คนรู้ว่าเราทำได้เพื่อที่จะบอก commentator ว่าเราไม่ใช่มีจุดอ่อนที่แก้ยังไงก็ไม่หายจะต้องมาถูกด่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องเก่าๆเนี่ยไม่เอาแล้ว ขอให้ขึ้นไปด้วยใจฮึกเหิมแบบนี้สองคือขอให้ขึ้นไปด้วยความรักคนดูสนุกกับเขา ถ้าเราเกรงมันเหมือนเราขึ้นไปร้องสอบอ่ะมันไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตของเราถ้าเรามีคอนเสิร์ตทำผิดเป็นไรไหม ร้องเพี้ยนสักคำหนึ่งลืมเนื้อสักคำหนึ่งไม่เป็นไรหรอก แต่ขอให้อารมณ์ในการสื่อสารเนี่ยมันดีขอให้คุณมีความสุขบนเวทีคนดูย่อมมีความสุขด้วยถ้าคุณเกรงคุณเครียดคุณเหนื่อยคนดูจะเชื่อมความรู้สึกนั้นกับคุณทันทีคนดูก็จะรู้สึกเหมือนกันเขาก็จะเกรงแทนคุณเขาดูแล้วก็แทนที่จะยิ้มเขาก็กลับเป็นเครียดเขาดูแล้วแทนที่จะสนุกเขากลับเป็นเหนื่อยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องตั้งความรู้สึกให้ดีๆซึ่งส่วนใหญ่ผู้ชายจะผ่านไปละ แล้ววีคนี้ดูจากซ้อมใหญ่ต้นก็ผ่านไปคนหนึ่งละจากต้นที่ไม่ค่อยผ่านในเรื่องของความสุขสนุกจริงๆแต่ต้นถ้าได้ร้องเพลงที่ถนัดเราจะเห็นความสุขแบบนั้นแต่เนี่ยไม่ถนัดแต่คุณก็ดึงกลับมาได้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งความรู้สึกให้ดีๆแล้วก็ขึ้นไป ถ้ามันไม่ได้ก็อย่างที่บอกที่ครูบอกตั้งแต่เวิร์กช็อปว่าปลุกปลอบหัวใจตัวเองด้วยคำพูดบอกให้ตัวเองได้ยิน สู้เว้ยทำได้ดี เจ๋งว่าสนุกสนุกเย่มาเต็มมาเต็ม ไปเลยขึ้นไปร้อง นะวอร์มร่างกายให้พร้อมสมาธิจิตใจให้ดีจะได้ไม่ลืมเนื้อไม่ลืมอะไรทั้งสิ้นจำบล็อกจำท่าเต้นขอให้จำได้หมด ตั้งสมาธิดีและที่สำคัญวอร์มร่างกายให้ถึงเพราะหลายๆ ครั้งโชว์ในบ้านดีกว่า บนเวทีเพราะโชว์ในบ้านคุณวอร์มมากกว่าขึ้นไปกว่าจะแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นไปตื่นเต้นเจอแฟนคลับมันเตลิดเปิดเปิงสมาธิไม่มีเท่าในนี้คุณก็ทำได้ไม่ดีเท่าซ้อมใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องพร้อมจริงๆแล้วอย่าลืม need to express ขึ้นรู้เลยว่าก้าวนี้คุณจะร้องให้คนที่คุณรักคุณจะร้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนคุณจะร้องขอบคุณครอบครัวหรือทำให้ครอบครัวมั่นใจว่าคุณสามารถเดินทางนี้เป็นอาชีพได้เลี้ยงตัวเองได้มีคนที่เขารักชื่นชมคุณบอกครอบครัวให้รู้ด้วยการโชว์เข้าใจนะ กายวาจาใจทำให้พร้อม ปลุกปลอบตัวเองด้วยคำพูดคิดแต่สิ่งบวกคิดบวก เราจะไม่ผิดในจุดที่เราเคยผิดเราจะไม่พลาดในจุดที่เราเคยพลาดไม่ย้อนถึงอดีตไม่คิดไปไกลถึงอนาคตว่าอุ้ยเดี๋ยวร้องไปท่อนถึงท่อนนั้นมันต้องแย่แน่เลยหรือร้องไปถึงตอนนั้น commentator อาจจะไม่ชอบนี่มันคือคิดเกินไปละแล้วดันไปคิดแต่เรื่องแง่ลบเพราะฉะนั้นคิดในแง่บวกไว้พิสูจน์ให้รู้ว่า af8 ไม่ใช่แค่ร้องดีอย่างเดียวเราพัฒนาแล้วโอเค ลุกขึ้นมาบูมให้ฟังทิ้ง แล้วร้องแทนเพื่อนเพื่อนอีก16คนด้วย ทำแทนเขาด้วย นึกถึงภาพเพื่อนๆไว้แล้ว24คนคือ af8 หนึ่งเดียวกันพร้อมไป ให้กำลังใจกันไว้พูดอะไรบวกๆกันไว้นะครับโอเคพรุ่งนี้เจอกันขอให้ทุกคนทำได้ดีกว่าที่ซ้อมใหญ่ทุกคน
ครับ
เจอกันสู้ๆ
พูดอะไรบวกเลือดบัว ท้องเหรอ
เก็บเอาเรื่องราวของแต่ละคนกลับไป อย่าทิ้งไว้เป็นขยะ
เดี๋ยวทิ้งไว้เป็นขยะ
มีเพลงจอยอ่ะ
เด็กชายคชา
เฮ้ย
3
สู้ๆนะกายวาจาใจทำให้พร้อมให้กำลังใจตัวเองเสมอ
เด็กชายต้น
โซโล่เหรอ
ท่อนโซโล่ท่อนจบ
โซโล่พี่ก็เล่นคนดูดิ
เด็กชายเปรมี่
จับมือคนดูแบบเดินจับ
เด็กชายเจ
เขียนผิด ถังแคบส่งภาษาไทย
เล่นอยู่แล้วเชื่อ
เด็กหญิงแพรวา
จะบ้า แค่พี่จอยแค่พี่จอยยังไม่ต้อง
เอาแล้วของจอยไปไหนวะ
เดินข้างๆเขาก็ชูมือให้พี่จับเรา
แหม
จอยไปไหน
แหม
ต้นกระบองเพชรทะเลทราย
ยังไงมันมี